เป็นปัจจุบันหรือเปล่า เป็นประโยชน์ไหมโปร่งใสไหมไปด้วยกันได้ไหมปรับปรุงไหมไปโลดไหมคำว่าปัจจุบันตรงนี้ฮะ เช่นสมมุติ เราจะเปิดประตูนี้ ระบบ กดปุ่มใช่ไหม ปรากฏกดเท่าไหร่ก็ไม่เปิดอันนี้แสดงว่าไม่ปัจจุบัน เนาะ ไปเข้าห้องน้ำกดน้ำ น้ำไม่ไหล อันนี้ไม่ปัจจุบัน นี่คือไม่มีวัฒนธรรมคุณภาพ ชัดเจนนะเอาสั้นๆเนี้ยในบ้านเราก็เหมือนกันนะบ้านเราต้องมีวัฒนธรรมคุณภาพ มีของครบ ตามฐานะของเรา มีของพร้อมใช้ มีประสิทธิภาพใช้แล้วคุ้มค่าเกิดประโยชน์คุ้มค่าตามวัตถุประสงค์ของของแต่ละอย่างอันนี้เป็นปัจจุบัน ก็สรุปว่า ตรงนี้สุดท้ายเขาบอกว่า ต้องไปโรดคือทำอะไรเนี่ย ทำให้ดีที่สุดนะ เอาแค่ดีไม่พอต้องเกรดเลยต้องยิ่งใหญ่ ทำให้สุดๆเลย ไม่ทำไปเสร็จแล้วบอกแหมตอนนั้นทำนี้ก็ดีนะ ตอนสร้างบ้านจะต่อตรงล็อกชานไปนิดนึงทำสังกะสียืดไปเพื่อไม่ให้น้ำสาดกระดานตรงนั้นมันผุ ก็ไม่ยอมทำเพราะว่านี้ก็โล่งๆเผื่อมานั่งตรงนี้ลมพัดเย็นตอนนี้ปรากฏฝนตกกระดานตรงนั้นผุ ไม่ไม่ คิดไม่ไม่ทะลุเลยไม่ตอบโจทย์ที่ที่เราคิดถูกต้องแล้วตรงนี้ก็ทำเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์ โอเค พอแล้วทุกข์แล้วนะหายทุกข์แล้วโอเคยอด